รถเข็นตัวนี้นะมันใช้ง่ายเบาแรงของเราได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เดี๋ยวนี้นะสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะพาคุณแม่เนี่ยเข้าห้องน้ำไปนั่งโซฟาหรือพาคุณแม่เนี่ยเดินชมสวนนอกบ้านเนี่ยไม่ต้องอุ้มคุณแม่เนี่ยไปนั่งวีลแชร์เหมือนเดิมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ ปกติทุกๆวันเนี่ย น้ำจะเป็นคนดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่นะคะ คุณแม่ท่านเดินไม่ได้ใช่ไหมคะเวลาจะทำกิจวัตรประจำวันเนี่ย น้ำจะต้องอุ้มคุณแม่เนี่ยนั่งวีลแชร์ เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำแล้วก็พอยกท่าน บ่อยๆเข้าเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุล้มลุกคลุกคลานไปกองกันกับพื้นก็มีค่ะ เราก็มาคิดว่าเอ๊ะจะหาวิธีการไหนหรืออุปกรณ์อะไรมาช่วยผ่อนแรงเราได้บ้าง ในที่สุด เราก็มาเจอ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะมาแนะนำรถเข็น iMOVE ของเราสักเล็กน้อยนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ และก่อนอื่นที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปแต่ละจุดภายในบ้านเนี่ย จากเตียงนะคะโซฟาหรือชักโครกเนี่ยค่ะเราต้องมีการมาวัดระดับความสูงของแต่ละจุดก่อนนะคะว่าเขามีความสูงระดับไหน เพราะว่ารถเข็นคันนี้ของเราเนี่ยจะวัดได้หลายระดับนะคะ ความสูงจัดได้หลายระดับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะน้ำจะมาสาธิตพาคุณแม่เข้าห้องน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพาคุณแม่ลุกนั่งให้ตรงก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะนั่งค่ะ แล้ว รถนะคะ แล้วก็เปิดพนักพิงสองข้างออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เปิดให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปข้างในค่ะ สอดเข้าไปใต้เตียงให้ตรงกับผู้ป่วยนะคะ และก็นี่เลยยกเท้าคุณแม่วางบนพนักวางเท้าเช่นนี้นะคะสองข้างค่ะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ดันรถเข้าไปให้ชิดนะคะ ชิดขอบเตียงเลยค่ะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้นะคะ ล็อกที่ล็อกล้อไว้เพื่อลดการรถเลื่อนค่ะ ตรงนี้เลย และตรงนี้ จะค่อยๆยกขาคุณแม่ขึ้นสอด รถเข้าไปนะคะ ตรงใต้ขานะคะ แล้วค่อยๆยก แขนคุณแม่ขึ้นเพื่อที่สอด วางบน ก้น ข้างนู้นก็เช่นกันนะคะทำเหมือนกันเลย นี่ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะข้างนี้เหมือนกัน พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตรงนี้พนักพิงด้านหลังนะคะ เราก็ล็อกตรงนี้ไว้ซะเพื่อลดการลดเลื่อนนะคะ ตรงนี้ ล็อกชั้นที่1นะคะ ต้องได้ยินเสียงกรึบอย่างนี้ด้วย แล้วนี่คือล็อกชั้นที่2นะคะ เข็มขัดคาดไว้ค่ะ กว่ารถเลื่อนแยกจากกันผู้ป่วยจะได้ปลอดภัยค่ะ และทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณแม่เข้าห้องน้ำแล้วนะ อย่าลืมปลดล็อกล้อตรงนี้ลงนะคะปลดล็อกลง แล้วเราก็เคลื่อนคุณแม่ผู้ป่วยเข้าห้องน้ำได้สบายๆเลย ทีนี้ก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ การเข้าห้องน้ำของคุณแม่เนี่ยสะดวกมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แล้วก็รถเข็นคันนี้สามารถคล่อมบนโถชักโครกได้เลย ไม่ต้องยกตัวคุณแม่วางเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ และทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็สามารถจะถ่ายหนักถ่ายเบาได้ตรงนี้นะคะ ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะอาบน้ำสระผมล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่ รถคันนี้สามารถโดนน้ำได้ค่ะ เราจะพาคุณแม่มาที่เตียงนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวน้ำจะทำให้ดูนะ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นก็สอดรถเข้าไป ที่เตียงแบบนี้นะคะแบบนี้เลยแล้วก็อย่าลืมล็อกล้อไปด้วยนะคะ เพื่อว่ากันรถไหลค่ะ ทีนี้นะคะเราจะปลดล็อกด้านหลังนะคะ พยายามใช้แขนด้านในเนี่ยดันหลังคุณแม่ไปด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าท่านจะผงะหงายหลังนะคะ แล้วก็ปลด ตัวล็อกตัวนี้ตัวบนค่ะ ออกก่อนนะคะ แล้วก็มาปลดตัวล่างนะคะ พอปลดตัวล่างเสร็จก็ค่อยๆดันออก ค่อยๆดันนะคะ ปีกทั้งสองข้างออกจับตัวคุณแม่ไว้ก่อนนะคะ ให้คุณแม่นั่งตรงก่อนนะคะ ออกข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่ตัวเดี๋ยวคุณแม่นั่งสักครู่นะคะ และตรงนี้ที่เราล็อกไว้เมื่อกี้ แล้วก็ปลดล็อกออกซะนะคะ ล็อกออกซะ แล้วก็ค่อยๆดันรถออกมา แล้วก็หยิบ เท้าคุณแม่วางก่อน ไว้อย่างนี้นะคะ นี่เลย ทีนี้เอาตัวคุณแม่นอนนะคะ นอกจากรถเข็น iMOVE ตัวนี้จะสามารถย้ายคุณแม่ไปมาภายในบ้านแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานนอกบ้านได้ด้วยค่ะ เพราะว่าด้านหลังพนักพิงของรถเข็นเนี่ยมีที่จับสำหรับคนเข็นด้วยค่ะ แล้วก็ใช้แทนรถเข็นธรรมดาได้ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง โยกย้ายผู้ป่วยไปมาให้ยุ่งยากค่ะ ตั้งแต่ใช้รถเข็น iMOVE ตัวนี้มาเนี่ย ดูคุณแม่เขามีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณแม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันน่ะได้สะดวกมากขึ้น เราเองก็ไม่ต้องกังวลว่า จะดูแลคุณแม่หนักเกินไป น้ำคิดว่าเนี่ยนะ ถ้าอะไรที่ทำให้คุณแม่มีความสุข เราก็ทำไปเถอะค่ะ คุณแม่ happy ลูกก็ happy นะคะ